สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไอซ์ อภิษฎาเปิดเส้นทางรักพ่อของลูกเฉลยแล้วเขาเป็นใครเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ป้ายแดงซึ่งหลังจากนักแสดงและพิธีกรสาวไอซ์ อภิษฎาออกมาแจ้งข่าวดีว่าเตรียมเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงโดยตอนนี้อายุครรภ์สามเดือนแล้วทั้งนี้ไอซ์ อภิษฎาก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆผ่านช่องอภิษฎาซึ่งมีผู้จัดการส่วนตัวและยายป๋อมแปมนั่งร่วมพูดคุยโดยเล่าเส้นทางความรักกับแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศสที่เจ้าตัวบอกว่าอายุมากกว่าสี่ปีและเหตุผลที่ไม่เปิดเผยว่าก่อนหน้านั้นไปดูคนทำนายแม่หมอบอกว่าจะมีคนเข้ามานะแต่เป็นคนต่างชาติแต่เราไม่ชอบฝรั่งเคยบอกกับเพื่อนไว้หลังจากนั้นอาทิตย์เดียวเจอเลยผู้ชายส่งข้อความไปหาเพื่อนบอกอยากรู้จักมีการนัดแล้วแต่เราแคนเซิลเราผิดนัดประมาณสองรอบเพื่อนก็บอกว่าไปเจอให้จบจบถ้าไม่ชอบก็จบเพราะเคยพูดกับเพื่อนแล้วว่าไม่ชอบฝรั่งยังไงก็ไม่ชอบแล้วที่หมอต๊อกแต๊กบอกว่าจะเจอคนฝรั่งคนนี้ก็เป็นคนฝรั่งเศสจริงๆและย้อนไปปีหกสามหมอรักเคยทักไว้ว่าปีหกห้าจะมีคนเข้ามาจะทำเรามีน้องและบอกว่าไอซ์เป็นคนที่ไม่ใช่เข้าตามตรอกออกตามประตูห้ามจัดงานใหญ่ไม่งั้นพังเราก็คิดว่าอายุปูนนี้ใครจะมาจับและหมอลักษณ์ก็บอกว่าต้องเงียบเงียบเข้าไว้ความรักจะดีถ้าเปิดจะมีปัญหาตั้งแต่เขาขอแต่งงานเราก็อยากจะป่าวประกาศนะแต่เราก็กลัวพังเขาอยากมีลูกมากแต่เรายังไม่พร้อมเขาก็บอกว่าให้บอกเขาเขาจะได้ไม่เสียเวลาเขาถามว่าต้องการอะไรถึงไม่พร้อมเขาถามเราประมาณห้าคำถามแล้วก็ปล่อยให้เราพูดไปสุดท้ายเรามั่นใจแล้วก็บอกว่าถ้ากลับมาเดี๋ยวเรามาสร้างครอบครัวกันเรื่องงานแต่งเฉยๆมากเลยเพราะรักครั้งเก่ามันล่มสิ่งที่เราคิดไว้มันเป็นอากาศมากเลยเหตุผลที่ทำให้เราไม่อยากจัดงานแต่งคุณแม่อยากให้มีงานเล็กๆแต่พ่อบอกว่าเป็นงานของลูกแล้วไม่ใช่งานของเราเท่านั้นจบเลยไปหาหมอทุกอย่างในการทำให้ลูกติดทั้งสายมูต่างๆทำหมดเพื่อให้มีลูกกว่าที่จะเคลียร์ต่างๆหลังจากนั้นสามเดือนเราก็กินของบำรุงจีนเพื่อทำให้สมบูรณ์วางแผนไว้นานมากแล้วพอรู้ว่าน้องมามันหลายอารมณ์มากแล้วเราต้องไปทำยังไงต่อตอนนี้ปรับตัวได้แล้วแต่ยังห้ามออกกำลังกายตอนนี้มีน้องสามเดือนกับสองสัปดาห์วันที่ไปบอกคุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจมากส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมไม่เคยโพสต์ภาพแฟนเลยเขาชอบประเทศไทยเวลาที่อยู่ที่นี้เขาเป็นแค่ฝรั่งคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักคือเขามาจากครอบครัวที่เพียบพร้อมมีหน้าที่การงานเขาบอกว่าอยู่ประเทศไทยเขาอยากจะสบายสบายรีแลกซ์เราเลยอยากเก็บพื้นที่ตรงนี้ให้เขา เรื่องลูกวางแผนที่ฝรั่งเศสไว้ตอนแรก แต่เปลี่ยนใจเป็นที่ประเทศไทย ให้ลูกอยู่ประเทศไทยจนถึงสิบขวบตอนนี้รู้เพศลูกแล้ว แต่ถามว่าอยากได้ลูกชายหรือลูกสาว เคยอยากได้ลูกชายเพราะเราเป็นสายห้าว แต่พอเจอเด็กผู้หญิงแล้วรู้สึกว่าน่ารักจังเลย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ